สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีกันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะพามาชมรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้งานมากๆนะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ถึง 500,000 บาทนะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะเป็น PPV แบบนี้นะก็นำพามาชมกันนะคันนี้นะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ปี 2011 นะเป็นรุ่น 2.5 GT นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะสำหรับราคาขายนะคันนี้จะอยู่ที่ 489,000 บาท ได้รถสีดำนะสภาพสวยมากนะชุดแต่งมีแต่งมาให้ครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า แบบโครเมียมนะเจ้าของเดิมเนี่ยนะเปลี่ยนนะในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมมาให้แบบนี้ด้วยสวยๆเลยนะคะ สำหรับนะในส่วนของตัวกระจังหน้านะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะสภาพสวยมากนะโลโก้ของ Mitsubishi นะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะในส่วนของไฟคู่หน้านะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะจะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ในส่วนของไฟหน้านะใสนะไม่ขุ่นไม่เหลืองนะในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้า อันนี้มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสอง มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของตัวช่องดักลมนะก็มีขนาดใหญ่นะลักษณะคล้ายรังผึ้งแบบนี้ สภาพนะสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะราคาแค่ 489,000 บาท ลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์กันได้ด้วยนะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะมีกระจกนะมองมุมอับให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ Pajero Sport แบบนี้ นะคะ ให้ดูนะในส่วนของบอดี้ตัวรถกันก่อนนะไม่มีบุบไม่มีบิดเบี้ยวนะเส้นสันของตัวรถต่างๆนะเดิมๆนะในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนนะเป็นล้อแม็ก แบบนี้มาให้นะเป็น แม็กซิ่งนะมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า ยางใหม่ด้วยนะคะลูกค้า ซีรีส์ยางนะจะอยู่ที่ 265/50 R20 นะก็ยางเนี่ยใช้กันอีกยาวๆนะสภาพภายในซุ้มล้อนะเดิมๆแบบนี้เลยนะไม่ได้มี การดัดแปลงแก้ไข นะในส่วนของบันไดข้างนะตัวนี้เจ้าของเดิมเขาไปพ่นสีดำมาให้เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะสภาพสวยมาก นะมีตัวของกันกระแทกติดมาให้แบบนี้ กระจกมองข้างนะจะเป็นโครเมียมนะเป็นครอบโครเมียมใสๆเลยนะคะลูกค้า ในส่วนของตัว กันสาดหน้าต่างก็มีติดตั้งมาให้รอบคันอยู่แล้วนะมีครบอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะในส่วนของมือจับก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะมาดูนะในส่วนของด้านบนหลังคากันบ้างนะก็สภาพเดิมๆนะสีเดิมๆมีราวนะสำหรับติดแหลกหลังคามาให้เรียบร้อยแล้ว นะนี่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ สีนะไม่มีลอกนะไม่มีถลอกไม่เป็นด่างเป็นดวงนะไม่มีสนิมนะรถไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ ตัวของสปอยเลอร์ นะมีติดตั้งมาให้นะในส่วนของไฟท้ายนะก็จะเป็นไฟเบรกแบบ LED แล้ว นะสภาพดีดีเลยนะคะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะกะระยะถอยนะมาให้ถึง2จุดด้วยกัน นะในส่วนของไฟถอยนะรุ่นนี้จะอยู่คู่กับไฟทับทิมด้านล่างแบบนี้นะจะมี ดวงไฟด้วยนะคะ ให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะสภาพดีจริงๆนะลูกค้า มาดูนะคะในส่วนของภายในห้องเก็บสัมภาระกันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะไม่มีกล้องส่องภาพขณะถอยมาให้นะนี่ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วย สำหรับนะไฟเบรกดวงที่3นะจะอยู่ภายในของตัวรถนะสำหรับMitsubishi Pajero นะ มาดูนะในส่วนของหัวน็อต มาดูนะในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายกันบ้างนะรอยเม็ดอาร์คนะตะเข็บต่างๆนะ ยังคงอยู่ให้เห็นอย่างชัดเจนนะไม่มีรอยโป๊สีทับนะรอยมาร์คสีจากโรงงานนะยังอยู่ครบถ้วนนะตัวของตะเข็บพับนะรอยเม็ดอาร์คแบบนี้นะสภาพเดิมๆ นะรอยสีมาร์คโรงงานแบบนี้นะคะยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะมีตัวกล่องสำหรับเก็บของให้ นะที่ด้านหลังแบบนี้ นะ สำหรับนะในส่วนของเบาะนะแถวที่3เนี่ยสามารถปรับพับแยก 50-50 แบบนี้นะเพื่อเพิ่มพื้นที่นะการ ใส่สัมภาระได้มากขึ้นนะก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะเวลาที่พับเบาะลงไปแล้วนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะรุ่นนี้นะจะเป็นแอร์ตู้หลัง นะคะจะอยู่ที่ช่องแอร์จะอยู่ที่ด้านข้างของคนนั่งของผู้โดยสารนะก็เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะต้องบอกว่าคันนี้นะสภาพดีมากๆนะเจ้าของเดิมเนี่ยใช้มาค่อนข้างรักษาสภาพ ค่อนข้างดีเลยนะนี่โลโก้นะมิตซูบิชินะที่กระจกเนี่ยนะมีทุกบานนะรถไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะก็ เดิมๆแบบนี้ ในส่วนของแผงประตูนะด้านในก็จะเป็นสีเบจ นะวัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังบุนิ่มนะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกนะแล้วก็ลายนะที่ตกแต่งมาจะเป็นลายเคฟลาแบบนี้ นะค่อนข้างสวยเลยนะเบาะเป็นเบาะเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนัง มีรูระบายอากาศแบบนี้นะเพื่อ จะได้ไม่ร้อนนะเป็นเบาะที่นั่งสบายนะระบายความร้อนได้นะก็สามารถพับนะตัวเบาะ นะขึ้นลงสะดวกสบายนะ กว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับนะในพื้นที่นั่งของแถวที่3เนี่ยนะสามารถปรับเบาะเอนได้ด้วยนะคะ ก็กว้างขวางนะนั่งได้สบายๆนะลูกค้าก็ตัวนี้นะ น่าใช้งานจริงนะเพราะว่า ตัวของ Pajero นะก็ ใช้งานได้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะสภาพภายในเนี่ยคันนี้นะที่เห็นเนี่ยก็คือสภาพเรียบร้อยมากนะ สภาพสวยเลย เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันบ้างนะตัวเบาะเนี่ยรอยยับรอยย่นเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะลูกค้า มาดูที่ด้านหน้านะตัวของแผงประตูด้านหน้านะก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะก็กระจกมองกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะฝั่งคนขับจะเป็นออโต้แบบนี้ล็อกกระจก นะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะ มาดูนะในส่วนของเบาะภายในกันบ้างนะจะเป็นตัวเบาะหนัง น่าใช้งานนะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีแบบนี้นะประหยัดด้วยนะคะ ราคาก็ไม่ถึง 500,000 นะสำหรับรถปี 2011 แบบนี้นะ ใครที่มองหานะรถยนต์นะ7ที่นั่งอเนกประสงค์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้เลยนะแนะนำจริงๆนะตามซอกประตูต่างๆนะหัวน็อตเนี่ยรอยสีมาร์กยังอยู่เลยนะ ด้านบนนะคอนโซลเนียบมากนะเครื่องเสียงเป็น Pioneer นะคะหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสเช่นเดียวกันนะแอร์เป็นออโต้ เกียร์อัตโนมัติ นะแบบนี้ ก็ต้องถือว่าข้างในเนี่ยภายในเนี่ยนะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะใช้งาน ยาวๆได้นะลูกค้าเดี๋ยวอ้ำพาไปดูนะในส่วนของเครื่องยนต์นะก็ในส่วนของคอนโซลต่างๆนะก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะริ้วรอยขีดข่วนเนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะรักษาสภาพรถมาค่อนข้างดีนะในส่วนของเครื่องเสียงนะก็จะเป็น Pioneer นะหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสด้วยในส่วนของแอร์นะจะเป็นระบบออโต้ นะคะแสดงผลที่หน้าจอด้านบนด้วยนะในส่วนของ Park Sensor นะ Power outlet ต่างๆเนี่ยก็มีให้นะในส่วนของ ช่องเก็บของนะก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะ วางโทรศัพท์เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะในส่วนของที่ใส่ขยะ แบบนี้มีให้ นะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถชมกันนิดนึงนะพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะมีในส่วนของ cruise control ให้ด้วยนะตัวพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังแบบนี้นะเลขไมล์นะใช้งานมาเพียงแค่ 125,000 กิโลเมตรต้องบอกเลยนะว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับจำนวนปีนะคะสำหรับ PPV แบบนี้นะสภาพดีนะสมดุล กับตัวเลขไมล์ด้วยนะคะก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถแบบนี้นะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งนะแนะนำเลยเป็นคันนี้นะราคาไม่ถึง 500,000 บาท เดี๋ยวเราลองนะคะพาไปชมนะในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะที่อยากดูนะตรงจุดไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวให้เนี่ยนะคะสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะที่ไลน์นะ 0957408265 นะทักไลน์เข้ามาได้เลยนะหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะที่เบอร์ 0888947474 เดี๋ยวเราไปชมนะในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับนะในส่วนของฝากระโปรงนะก็ตัวนี้นะฝากระโปรงเดิมๆนะ ตัวของสภาพฉนวนกันความร้อนนะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะตัวโครงสร้างต่างๆนะบอดี้ก็ เดิมๆนะคะลูกค้ารอยมาร์คสีโรงงานนะชัดเจน นะ รอยเม็ดอาร์คนะเครื่องยนต์นะไม่ได้มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้นะใช้งานมากๆ 2,500 ซีซีนะ ก็สำหรับราคาขายนะคันนี้ 489,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะลูกค้าท่านใดนะที่สนใจมองหาอยู่นะอยากได้รถครอบครัวราคาไม่ถึง 500,000 บาทเนี่ยนะ รีบทักทายกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ 0888947474 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ